เมนูสุดแปลกจากปอมเปอี กินยังไงเมื่อ สองพัน ปีก่อน ถ้าคุณคิดว่าพิซซ่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ งั้นคุณอาจต้องคิดใหม่ เพราะกว่า สองพัน ปีก่อนที่เมืองปอมเปอีของอิตาลี ผู้คนก็เคยกินอะไรที่หน้าตาใกล้เคียงกับพิซซ่าแล้ว ยินดีต้อนรับสู่สารคดีอาหารแบบย้อนยุค ที่จะพาคุณไปรู้จักกับเมนูสุดแปลกจากปอมเปอี เมืองโบราณที่ถูกภูเขาไฟถล่ม แต่ดันทิ้งเบาะแสเรื่องอาหารไว้เพียบ จนคนยุคนี้ยังอึ้งไม่หาย อันดับหนึ่ง ต้นแบบพิซซ่าที่ไม่ใช่พิซซ่า ในปี สองพันยี่สิบสาม นักโบราณคดีขุดพบภาพวาดบนผนังในปอมเปอี ที่ดูเผินๆเหมือนพิซซ่าหน้าตามาตรฐานเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ที่จริงแล้วมันไม่ใช่พิซซ่า ไม่มีมะเขือเทศ ไม่มีชีส แต่มีแป้งแผ่นบาง โรยด้วยผลไม้แห้ง ถั่ว และอะไรบางอย่างคล้ายเพสโต้ นักวิชาการบางคนเลยเรียกมันว่า flatbread ทรายพิซซ่ายุคโรมัน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพิซซ่าจริง ๆ ที่กินคู่กับไวน์หรือน้ำผึ้งก็มีนะ อันดับ สอง ปาหนูดอร์เม้าท์สอดไส้ ขนมข้างทางที่ฮิตสุดในยุคโรมัน
Bat disgustoa lanian nahi danian eta golpeak ematen zizkio. Kauen la hostia, jarri eta kemaz da, ez dakit zer. Baina hik gogoak nahi izenian eta gustoa egiten degenia, jo, hemen ogia ateako da, jo, ze politia, ze ondo geatu da, eta nahi gabe ateatzen da gauza eh, instintua da, eta ez da txorakeria, eh, esan. Denbora hau eta jo, ez dakit, da orduan, ba, pues hoi, ba, niretzako ere, ba, satisfazio hori, sakrifizio horren satisfazio badek, pues, pues hoi, ba, zerbait, pues hoi, ba, jendeantzako, ba, erakargarria izatea.
อาจฟังยากหน่อยนะคะ Panis Quadratus หรือบางตำราเรียก หนูดอร์เม่ เป็นขนมปังกลมๆ ที่ถูกเจอแบบไหม้เกรียม แต่ยังอยู่ในสภาพดี เพราะภูเขาไฟถล่มแล้วอบมันเอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ข้างในบางก้อนมีไส้ด้วยค่ะ มีรอยคล้ายการหั่นกลางและยัดส่วนผสม เช่น มะกอกบด ผักชีฝรั่งบด ปลาเค็ม หรือน้ำหมักปลา Garum ลงไป นักโบราณคดีเชื่อว่านี่คือขนมปังสอดไส้ฉบับคนโบราณ ที่พกง่าย กินง่ายเหมือนแซนด์วิชในปัจจุบันเลย ก่อนจะไปต่อขอเล่าหน่อยค่ะว่ารสอูมามิ ซึ่งเรามักจะนึกถึงแค่ซุปญี่ปุ่น ซอสถั่วเหลือง หรือน้ำปลาบ้านเรา จริงๆ แล้วคนโรมันรู้จักรสชาตินี้ดีมาก รสอูมามิเป็นรสที่เกิดจากสารกลูตาเมตตามธรรมชาติ ซึ่งพบในปลาหมัก เห็ดแห้ง ซุปเปลือกหอย หรือแม้แต่ในชีสแพะที่เก็บบ่ม แบบที่ชาวปอมเปอีเคยใช้กัน บางสูตรอาหารก็ผสมไวน์เปรี้ยว น้ำปลา Garum และแม้กระทั่งตับบด เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมแบบลุ่มลึก เรียกได้ว่ารสชาติแบบติดปลายลิ้นนี้ คนโบราณก็ติดใจไม่แพ้เราเลยค่ะ และถ้าคุณคิดว่าอาหารแปลกแค่ขนมปังสอดไส้ ขอให้คุณเตรียมใจไว้ก่อนค่ะ เพราะที่ปอมเปอีเคยเจอโหลเลี้ยงหนูดอร์เมาอยู่ในครัวของบ้านคนรวยหลายหลังเลย ดอร์เมาเป็นสัตว์ฟันแท้ขนาดเล็ก หน้าตาน่ารักคล้ายกระรอก แต่ดันถูกเลี้ยงไว้กิน ชาวโรมันจะเลี้ยงพวกมันในภาชนะดินเผาที่เรียกว่า Glirarium ซึ่งออกแบบมาให้เลียนแบบโพรงธรรมชาติของหนู ภายในโหลจะมีร่องหรือชั้น เพื่อให้หนูปีนป่าย และมีรูระบายอากาศเพื่อให้อากาศถ่ายเท โหลดินเผาแบบพิเศษที่พบเรียกว่า Glirarium เลี้ยงด้วยอาหารที่มีไขมันสูง เช่น เกาลัดและลูกโอก เพื่อกระตุ้นให้มันสะสมไขมันและอ้วนขึ้นอย่างช้าๆ พอได้ตัวใหญ่พอแล้ว คนโรมันก็จะจับมันมายัดไส้ด้วยถั่วบด น้ำผึ้งและเครื่องเทศ แล้วอบหรือจี่บนไฟร้อน เสิร์ฟเป็นเมนูเนื้ออร่อยจานพิเศษในงานเลี้ยง บางตำราเรียกมันว่าฟัวกราแบบโรมันเลยด้วยซ้ำ เพราะเลี้ยงอย่างประณีตและกินเฉพาะในชนชั้นสูงเท่านั้น อันดับ สาม Garum น้ำปลาโรมันที่กลิ่นแรงกว่าไทยแน่นอน Garum เป็นน้ำหมักปลาที่คนโรมันรักมาก กินกับทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ผัก เนื้อ หรือแม้แต่ขนมปัง ขั้นตอนทำก็สุดๆ คือเอาเครื่องในปลาใส่เกลือเยอะๆ หมักทิ้งไว้หลายวัน จนกลายเป็นของเหลวใสๆ กลิ่นแรงได้ใจ แต่เขาว่ามีรสอูมามิแบบสุดๆ คล้ายซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่น หรือน้ำปลาบ้านเรานี่แหละ อันดับ สี่ สตรีทฟู้ดยุคโรมัน thermopolium ลองนึกภาพร้านข้าวแกงยุคโรมันดูค่ะ ใช่เลย เขาเรียกกันว่า thermopolium เป็นร้านอาหารข้างทางที่มีหม้อติดตั้งฝังกับเคาน์เตอร์ปูน ขายทั้งซุป ผักต้ม หมูย่าง ปลาเค็ม และแน่นอนมี Garum อยู่ทุกจาน สิ่งที่ฮาคือบางร้านยังมีกราฟฟิตี้โฆษณาอาหารแบบติดผนังไว้ด้วย เช่น ที่นี่เสิร์ฟไวน์หวาน หรือปลาย่างสดใหม่ อันดับ ห้า เมนูปลากับซุปเปลือกหอย หลายบ้านในปอมเปอีชอบกินปลาน้ำเค็ม โดยเฉพาะปลาซาดีนและปลากระบอก มีการเจอถังเกลือดองปลาและเศษปลาย่างอยู่ทั่วเมือง แต่สิ่งที่แปลกจริงๆ คือ ซุปเปลือกหอยบดที่พบในโรงครัวบางแห่ง นักวิจัยบอกว่าเขาน่าจะต้มเปลือกหอยจนเปื่อย แล้วกรองเอาน้ำซุปมาใช้แทนน้ำสต๊อก เพื่อเพิ่มรสอูมามิแบบทะเลสุดเข้มข้น พิเศษ ขนมหวานคนโบราณ แม้จะไม่มีช็อกโกแลต แต่คนปอมเปอีก็รู้จักของหวาน พวกเขาชอบใช้อินทผลัมยัดไส้ถั่ว แล้วนำไปจี่บนกระทะร้อนๆกับน้ำผึ้ง กลายเป็นขนมที่เหมือน energy bar ในยุคก่อนนั่นแหละ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เมนูแปลก แต่มันคือภาพสะท้อนของวิถีชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ และรสนิยมทางรสชาติ ที่คนในยุคโรมันให้ความสำคัญกับอาหารไม่แพ้ใครในโลก ใครจะคิดว่าใต้เถ้าภูเขาไฟของเมืองที่ถูกลืมไว้กว่า สองพัน ปี จะมีเบาะแสของอาหารแบบสตรีทฟู้ด พิซซ่าโบราณ ขนมปังสอดไส้ ไปจนถึงน้ำปลายุคโรมันที่กลิ่นแรงเกินต้าน อาหารของเมืองปอมเปอีไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่มันคือหน้าต่างแห่งวัฒนธรรม ที่เปิดเผยวิถีชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ และรสชาติแห่งความทรงจำที่ยังอยู่กับเราจนถึงวันนี้